เล่นเหลี่ยมเล่นเหลี่ยม เออโอเคครับผมครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมและตอนนี้ครับเราอยู่กับเกม League of Legends WildRift นะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นในตัวของ Kha'Zix Top Lane นะครับผมให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็ Kha'Zix Kha'Zix Mid Lane ไปแล้วนะครับเพราะผมรู้สึกว่าผมมันไม่เคยทำ คลิปเกี่ยวกับ Kha'Zix Top Lane เลยนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับผม ซึ่งใน พี ซี อ่ะมันเล่นได้นะแต่ว่า ใน WildRift อ่ะผมเอามาเล่นน่าจะผมเอามาเล่นคนเดียวหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็น่าจะมีคนเล่นบ้างนะคนที่มาจาก พี ซี แล้วแบบ รู้ว่าตัวมันยืนบนได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพมากเท่ากับ top lane ปัจจุบันสักเท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูกันนะครับผม ก็เจอกับดาเลียสนะดาเลียสก็เป็นตัว tier S อันดับต้นๆของ top lane เลยนะณปัจจุบันนี้ เดี๋ยวเรามาดู Kha'Zix นะครับผู้ที่เป็น tier S ในตำแหน่ง jungle แต่ถูกโยกมาเล่น jungle เอ้ยมาเล่น top lane นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่านะ ที่ผมเห็นอะไรวะขันใครออกเลย โอ้ไม่นะ เป็นหน้าออกเหรอ ดาเลียสเอาเป็น barrier มานะ ผมรู้สึกกลัวดาเลียสที่เอา barrier มามากกว่าเอา ignite มานะ คือแบบ Kha'Zix มันค่อนข้างที่จะสู้ยากนะครับเวลา barrier จังหวะแบบกำลังจะฆ่าได้กด barrier อัดหน้าอะไรเงี้ยจบเลยนะ เดี๋ยวเรา อัพเป็น skill สองมาครับ อืมได้ตอดด้วย โอ้ไม่นะเซน่า เซน่าจะทำแบบนี้กับเพื่อน เฮ้ยตัวบังกระสุนว่ะ ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราได้แชร์ตังก็พอ ถึงจะได้เงินไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เถอะ เซน่าเป็น bot หรือเปล่าโอเคมาแล้ว ขอกดไปเลยกดไปเลยกดไปเลย top lane นะครับผมให้ดูว่าถ้าตัวเราสู้ไม่ได้นะครับกอดป้อมไหมครับ รอป่ามาแก๊ง อืมยิงยิงยิง นี่ยิงยิงยิง
First blood. Double kill. Enemy slain. You have slain an enemy.
ปล่อยครับปล่อย เฮ้ยไม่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 ตีไม่ตี เล่นเหลี่ยมไว้ครับเล่นเหลี่ยมไว้ อืมเข้ามาดิเข้ามาดิมาเข้ามาดิมาเข้ามาดิมา เฮ้ย ไปดิ อย่าพุ่งเข้าไปนะอย่าพุ่งโอ้ยได้เฉย หูยหวาดเสียวจัด ถ้าเมื่อกี้เขาเก็บฮันดี้ฟูดได้สักเม็ดสองเม็ดนะผมว่าดีโดนส่วนคิดแน่นอน กลับครับผม ผมอัพเป็นอันตีนะ โอเคเราขาดตังค์อ๋อโอเครองเท้ามันอ๋อ patch ใหม่ patch ใหม่ของ สามจุดสอง ที่เพิ่งอัปเดตไปรองเท้ามันลดราคาลงนะครับ เหลือสี่ร้อยนะแต่ว่ามันมาอัพมาบวกตรงนี้เพิ่มจากห้าร้อยเป็นหกร้อยแทนนะ มันก็ทำให้ต้นเกมเราออกรองเท้าได้ไวขึ้นนะ โอ้ ผมเพิ่งรู้ว่าตอนนี้มีทีวิเฟสด้วย
Enemy slain.
ไม่ได้มองพิเศษฝั่งตรงข้ามเลย ก็เสียเปรียบนี่ เพราะถ้าเป็น ที เอฟ เวลาผมจะจุกเงี้ยเขากดอันตีมาจบเลยนะ
Ally slain. Killing spree.
อ้าวไม่น่ากดตีเลยผมนึกว่าเขาจะเข้ามาสับผม รอบหน้าผมโดนได้ป้อมแน่นอน อย่าโดนกระชากนะมาเสียจังหวะนะครับจังหวะตอนกระเด้งครับ ถ้าผมมี Ignite เขาก็น่าจะมีบาเรียนะครับ เฮ้ยแต่ว่าผมกด Ignite ไปก่อนผมกด Ignite ใส่ลินก้า ห่างกันไม่กี่วิเท่าไหร่แล้วครับ
Enemy slain. Enemy slain.
อ้าย
You have slain an enemy.
โอ้โหเลนก้ามา อืม ไง ตัวมัน
Danger.
เล่นเหลี่ยมเล่นเหลี่ยม เออก็มาดีมา เฮ้ยถามจริงเพื่อนโอ้
Slain an enemy.
ยรอดไหม รอดฮะ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อน เดี๋ยวไปช่วย
On my way.
ไปช่วยเพื่อนมังกรนะ มังกรไฟสำคัญมาก โดนขย้ำไม่ได้ เอ้า ลี ลีเราไปไหนอะ เปิดงี้ดีเหรอ เดี๋ยวเลนก้ามันเข้ามานะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
Your team has slain the dragon. Top turret is under attack.
ลีเรานิ่งไป แล้ว
Turret lost.
ไปกลับไปกันบ้านของเรา
Top turret is under attack.
ขอกำลังสนับสนุนด้วย รอดไหมเนี่ย อ๋อ รอด วอนตีนครับ วอนตีน อยากโดน อยากโดนดาเลียสับหัวเอียกครับ ไม่กลับด้วยไง ผมว่าคนจริง ตัวจริงเรื่องปิ้งย่าง
Ally slain. Ally slain. Enemy
โอ้โห นี่ไง เป็นไงล่ะ ตัวจริงเรื่องปิ้งย่าง ร่วงเลยฮะ
kill. Enemy killing spree.
อ้าว ได้คิว
Enemy slain.
เซนน่าได้คิวฮะ
Shut down. Shut down.
โอ้โห อะไรกันครับ
Slain.
อะไรกันครับทีม
Enemy double kill.
อะไรกันครับเนี่ย
Ally slain.
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ ดาเลียสเหรอ
Enemy slain.
โอเคได้อยู่ฮะ แต่ว่าเขาไปเอาลีฟกัน แน่นอน
The enemy team has slain the Rift Herald.
โอเค
Turret lost.
ตัวจริงป่ะครับ ถามก่อน เดี๋ยวไม่ใช่หน้าแตกเลยนะ ผมว่ามาเล่นสองสามเกมแล้วนะ ทำคลิปเนี่ย คือผมเกิดทุกเกมเลยนะ แต่ผมแพ้ว่ะทุกคน
Enemy slain.
เฮ้ย เขารู้ว่าเราอัดคลิปอ่ะ เราก็บอกไปครับว่าอยากอยาก
You have slain an enemy.
สวย ครับ อ้าวเทสเรายืน นิ่งไปแล้ว
Enemy killing spree. Ally slain.
ไม่เอานะเพื่อน ขอลองหน่อยดีตัว จริงเก่งแค่ไหน
Enemy turret destroyed.
<laughs> จัดมา มีคนลองของบ้าง <laughs> ยังไม่ทันอะไรเลย บอกเราไม่เก่งแล้ว อะไรครับเนี่ย
Enemy slain. Double kill. Enemy slain. Shut down.
อืม
You have slain an enemy.
มา มา
Triple kill.
สวยครับแบบนี้
Killing spree. On my way.
จัดมา จัดมา เอาเวเรายืนนิ่งไปแล้ว
Your team has slain the dragon.
หามุมเล่นนะครับ คือถึงแม้ว่าจะออกของแบบนี้ แต่ตัว Kha'Zix มันก็ยังแรงอยู่นะครับ เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นพี่น้อง นะครับ ผมไม่มีเวลาพิมพ์นะครับ ใจเย็น ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อย ใครพิมพ์อะไรมาผมก็พยายามตอบทุกคนนะ ไม่อยาก ไม่อยากหยิ่งนะครับผม ทักทายกันได้นะครับ เวลาเจอ ผมก็ไม่ใช่คนเด่นคนดังอะไรหรอกครับ
Enemy turret destroyed. Enemy slain. Bottom turret is under attack. Ally slain.
เอ้ย มา มา
Bottom turret is under attack. Slain.
ใจเย็นนะเพื่อน
Rampage.
อืม ใจเย็น ใจเย็น แอป Kha'Zix มันเล่นเหลี่ยมได้นะ มันไม่เหมือน
Double kill.
โอ้โห มันไม่เหมือนเลนก้านะ
Triple kill.
เลนก้ามันต้องตี นะครับแต่ถ้าเกิด
Bottom turret is under attack.
Kha'Zix หายตัวมันตีไม่ได้นะครับ มันก็จะโดนสวนแบบนั้นครับ อ่า เดี๋ยวเรา เดี๋ยวจะขึ้นเป็น Ruined King นะ เอ้ย เคยเห็นแล้ว
Ally slain. Shut down.
Kha'Zix Ruined King นะครับผม
Enemy slain.
สวยฮะ นี่เมื่อกี้เราพิซายโดนได้เอ็กซิสด้วย เมื่อกี้ผมจะยิง จริงๆผมจะยิงปูนะ แต่ว่ามันไปล็อกเอดาเลียส
Enemy turret destroyed. Rampage. Double kill. You are unstoppable. Enemy slain.
อืม แล้วเราโดนแย่ง triple kill ไปแล้ว เทสหายไปเลย
Enemy turret destroyed.
โอ้ไม่นะ
Enemy turret destroyed.
กรัม เหมือนฝั่งตรงข้ามเขาโยนเกมเลยอ่ะ ผมไม่น่าไปบอกว่าขอคลิปเลยอ่ะ จริงๆผมอยากได้ แบบให้ทุกคนเล่นกันเต็มที่นะ
Enemy turret destroyed.
คลิปมันจะได้สนุกนะครับผม คราวหน้าถ้ามีใครพิมพ์อะไรแบบนี้มาผมไม่ตอบละ เราไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้าม มีใครบ้างที่จริงจังไง แต่สามทางเลยเนี่ย ผมส่วน rune นี้ก็เป็น rune ที่ผมชอบใช้นะครับ ส่วนตัวเพราะว่าเวลาเราเก็บเลือดอ่ะมันจะได้ เด้งเลือดเพิ่มนะครับผมแล้วก็จะได้เงินจากการเก็บ honey fruit หรือเวลาเราเดินไปหาเพื่อนเราเงี้ยเพื่อนเราเก็บ honey fruit เราไปเดินข้างๆมันก็จะแชร์ตังค์ให้เราด้วยนะครับผมก็จะทำให้เรารวยเร็วขึ้นนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับไอเทมก็เปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ครับอย่างตาเมื่อกี้นะครับ ผมขึ้นจะได้วันที่สองที่สองนะแต่ว่าผมเจอดาเลียส ผมก็ขึ้นมาเป็น ตัดเลือดชิ้นเล็ก มาก่อนแล้วก็ขึ้นค้อนนะครับผมพอขึ้นค้อนเสร็จปุ๊บผมไปขึ้น Ruined King ขึ้น Ruined King เสร็จปุ๊บผมไปออก ธนูอันใหญ่สิ้นสุดท้ายก็ขึ้นอันนี้แต่ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเป็นตัวเวทหนักๆเราออกอันนี้ก็ได้นะ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ Kha'Zix top lane นะครับผม ก็ก่อนหน้านี้ก็ไปเล่นมาก็ แบกอยู่นะครับตอนนี้นี่แบกสุดๆตอนแรกก็เกือบแพ้แล้วแต่ก็พลิกกลับมาชนะได้นะครับผม โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นเพื่อนๆก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม